สวัสดีเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับปูเป้เกษรินค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นการถ่ายทำคิวสุดท้ายของกองละครดุจจันทร์ดั้นเมฆบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ปิดกล้องถ่ายทำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับละครดุจจันทร์ดั้นเมฆใครที่อยากเห็นการพลิกบทบาทของนักแสดงเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลุยเฮส ปูเป้เกษรินและเนยประภาดา รับรองได้ว้าวแน่นอน ซึ่งคิวปิดกล้องยกกันไปถ่ายทำที่ทุ่งนา เป็นฉากที่พระเอกหลุยเฮสต้องจูงควายไถนา นี่คือครั้งแรกในชีวิตของหลุยด้วยนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันสักนิดค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ น่ารัก
และคิวสุดท้ายของการถ่ายทำทั้งทีมีความพิเศษ เมื่อแฟนคลับจากบ้านหลุยเฮสแอบทำเซอร์ไพรส์ด้วยการนำรถ food truck สองคัน ที่มีทั้งน้ำและก๋วยเตี๋ยวมาให้พี่ๆทีมงานและนักแสดงได้กินกันค่ะ
คิวปิดกล้องใช่ครับละครดุจจันทร์ดั้นเมฆก็เอ่อเรามาถ่ายกันที่ทุ่งนานะครับวันนี้ก็เป็นซีนแบบร้อนๆเลย แต่ว่าโชคดีมากได้กำลังใจจากทางหลุยเอสแฟนคลับต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยครับนี่ครับมีรถน้ำมาทำให้ใจเราชุ่มกันได้ทุกคนเลย แล้วก็ด้วยอากาศแบบนี้ควรที่จะดื่มอะไรเย็นๆแล้วก็มีมีอาหารมาด้วยครับก็จะมีบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ก็เติมพลังแต่เติมพลังอย่างเดียวไม่ได้นะครับทุกคนเราเติมพลังด้วยกันแล้วเราก็ไปไถนาด้วยกัน นะ
ดูละครมาทุกเรื่อง ไม่เคยเห็นเด็กฝรั่งไถนาแบบอยากรู้จังเลยว่าถ้าเด็กฝรั่งไถนาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
ไปทุกที่ครับเหนียวแน่นมากน่าจะประมาณแปดปีแล้วครับ
แล้วเราก็ดีใจมากๆที่แบบเราได้ทำอะไรให้น้องทำอะไรให้อ่ากองถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพวกเราก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ ตลอดคอย support ตลอด ถ้าเปรียบเป็นหลุยเป็นโทรศัพท์เราก็เป็นเหมือนอ่า power bank ที่จะคอย support เขาเป็นพลัง
อ่า power bank
พลังใจให้เขา ช่วยช่วยเขาแล้วก็ขอบคุณน้องหลุยด้วยในความเป็นกันเองกับแฟนคลับที่ทำให้พวกเรามีความสุขหรือไม่ว่าน้องจะเหนื่อยขนาดไหนน้องก็มายิ้มให้เรามาถ่ายรูปกันเวลาเราไปไหนมาไหนด้วยกันก็อยากจะฝากบอกว่าพวกเราจะเป็นแฟนคลับเป็นกำลังใจ support กันตลอดไปค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นกลุ่มแฟนคลับที่ support หลุยมาอย่างยาวนานและอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ติดตามละครดุจจันทร์ดั้นเมฆแฟนๆอดใจรอกันก่อนนะคะ ส่วนกิจกรรมดีๆ กองทัพเจ็ดสีช่วยชาวบ้านที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทย ยังคงเดินหน้ารับบริจาคสิ่งของจำเป็นกันอย่างต่อเนื่องค่ะ อาทิข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและอีกมากมาย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ต้องการได้รับการเยียวยา ซึ่งนางเอกสาวแอนนากลึกส์มาร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคด้วย อย่างจังหวัดบ้านเกิดของแอนนาจังหวัดหนองคายก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน เจ้าตัวจึงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆ ส่งต่อความห่วงใยให้พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยค่ะ
แอนนาก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆนะคะ ให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะ ก็แอนนาก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกันบริจาคตามกำลังของตัวเองนะคะ ปีนี้ก็คือน้ำท่วมตามละแวกแวกละแวกบ้านนะคะไม่ไม่ไม่ถึงบ้านหนู ตอนแรกก็เครียดมากค่ะ เพราะว่าคุณแม่กับคุณยายอยู่บ้าน ก็แบบเครียดว่าแบบน้ำจะขึ้นขึ้นมาเร็วไหมอะไรเงี้ยคืออย่างแรกเลยนะรีบโทรหาแม่แล้วก็โทรหาพี่ค่ะว่าซื้อเรือกันไหมแล้วก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะย้ายของขึ้นยังไงอ่ะเราจะขนของยังไงแล้ว อะไรที่จำเป็นที่สุดแล้วคือมันเครียดไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ห่วงว่าคุณยายอะค่ะคุณยายอายุเยอะแล้ว ก็กลัวว่าแบบคุณยายจะต้องแบบต้องลำบากอะค่ะ แต่ว่ารอบนอกที่โดนก็ก็หนักๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
สามารถร่วมบริจาคได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนใครคิดถึงผลงานละครของแอนนาเรื่องเล่ห์มยุราอดใจรอกันก่อนนะคะ และจะได้เห็นการแสดงใหม่ๆของแอนนาแน่นอนค่ะ มาที่ละครมรกตสีรุ้งคืนนี้มีฉากบู๊สุดเดือดของกลุ่มพระเอกบูมกิตก้องอ้นอัครวัฒน์และเติร์กณัชนนท์ที่จะต้องสู้กับผีในป่า บูมออกหมัดออกสเต็ปสุดเท่และคืนนี้มาพร้อมไอเทมใหม่ของบูมนั่นก็คือโล่ค่ะ บอกเลยว่าการถ่ายทำค่อนข้างลำบากต้องถ่ายหลายรอบและลุกขึ้นมาบู๊กันต่อ ส่วนอ้นก็มีหอกเป็นไอเทมใหม่คู่กายแฟนตาซีสุดๆไปเลย แต่ยังไม่ทิ้งความมันให้แฟนๆได้ชมนะคะ ซึ่งพอบู๊ไปได้สักพักฝนก็เทลงมาอีกแล้ว กว่าจะผ่านไปได้แต่ละฉากอุปสรรคเยอะจริงๆค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฉากรวมตัวของสามพระเอก ปัตตภีอัคคีสินธุสามคนมารวมตัวกันเพื่อสู้ปราบปีศาจผี จอมวายร้าย แล้วก็มีม่านทองเข้ามาช่วยอีกนางเอกของผม ซึ่งกำลังจะเอาปืนขึ้นมายิงปีศาจปุ๊บฝนตก จะได้เป็นการสู้แบบว่าประชิดตัว มีอาวุธมีโล่มีอะไรเงี้ยโหมัน วันนี้ที่บู๊นี่คือเป็นเป็นบู๊กับโล่บู๊กับอะไรทั้งนั้นเลย แล้วก็ปกติเราจะมีปืนมีปล่อยพลังแบบไม่ค่อยจะโดนตัวเท่าไหร่ พอได้อาวุธใหม่มาคราวนี้มันเลยแบบ แบบที่เราชอบเลย
และเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้มีสองนักแสดงจากละครรักซ่อนรถอั๋นอัครพัฒน์และมิลลี่อภิสรา เป็นตัวแทนนักแสดงมาพูดคุยถึงความสนุกและเบื้องหลังการถ่ายทำละครรักซ่อนรถในรายการเที่ยงบันเทิงสด บอกเลยว่าสองคนนี้เจอกันปุ๊บมีแต่เรื่องเฮฮาเมาท์มอยกันอย่างสนุกสนานคุยเก่งกันทั้งคู่ เพราะไม่ได้เจอกันมานานตั้งแต่ละครปิดกล้อง โดยเฉพาะหนุ่มอั๋นกลับมาเยี่ยมเยียนที่ช่อง เจ็ด เอช ดี อีกครั้ง งานนี้ทั้งอั๋นและมิลลี่ยังฝากให้แฟนๆติดตามชมละครรักซ่อนรถกันต่อ นี่ถึงครึ่งเรื่องแล้วสนุกครบทุกรสชาติทั้งซึ้งทั้งเศร้าหรือ comedy มีมาหมดให้ชมค่ะ
เจอกันล่าสุดก็คือสองปีเนาะที่ถ่ายละครด้วยกันแล้วกลับมาเจอกันคือรู้เลยว่าโตขึ้นเยอะมากเขาสวยอยู่แล้วเขาสวยอยู่แล้วแล้วก็สวยขึ้นไปอีกนะจะไม่อยากชมเพราะอย่างนี้แหละ เราสนิทกันไปแล้วแล้วพอมันกลับมามันก็คือความสนิทกันที่แบบเหมือนพี่น้องที่แบบไม่ได้เจอกันพอเจอกันมันก็ถามว่าเอ้ยเป็นไงสบายดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็พี่อั๋นนะเจอหนูอะครั้งแรกเมื่อกี้เดินเข้ามาแล้วแบบพี่อั๋นสวัสดีค่ะพี่อั๋นแบบ
สวยขึ้นคือเฮ้ยจากที่เราเห็นใส่ชุดนักเรียนทำไมโหมาเป็นแบบชุดนี้เลย
พูดเก่งเสมอ
พูด พูดจนบอกว่าหายใจก่อนหายใจก่อน ก็ถือว่าผ่านผ่านมาครึ่งจานแล้วถ้าเป็นอาหารเพราะว่าเราเป็นละครเกี่ยวกับอาหารก็ผ่านมาครึ่งจานแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะมีทั้งของหวานอีกออเดอร์ไปแล้วอาหารจานหลักไปแล้ว
อ่ะ
main course ไปแล้ว
มันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราอะอยากได้เงินไง
อืม
เราก็เลยมีการแลกเปลี่ยนของบางอย่าง ซึ่งเป็นของที่สำคัญของแบบตระกูลเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รอชมความสนุกกันต่อในละครรักซ่อนรสทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี ขอร่วมระลึกถึงการจากไปของพระเอกผู้เป็นที่รักของทุกคนอย่างอ๋อมอรรคพันธ์ส่งละครพีเรียดสุดโรแมนติกเรื่องละอองดาวกลับมารีรันให้ชมอีกครั้งในช่วงละครดังที่คิดถึงค่ะถือเป็นอีกหนึ่งผลงานการแสดงที่อ๋อมฝากความประทับใจให้กับแฟนละครมาแล้วในบทบาทกรกฎหนุ่มหล่อเจ้าเสน่ห์อารมณ์ร้อนประกบคู่กับนาวทิสานาถพร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งทั้งเคลลี่ธนภัทรเนยประภาดาและแม็กกี้อาภาซึ่งเรื่องนี้อ๋อมได้ร้องเพลงประกอบละครอีกด้วยค่ะมาร่วมเก็บความประทับใจกับผลงานของอ๋อมอรรคพันธ์ได้ในละครละอองดาวในช่วงละครดังที่คิดถึงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่สามตุลาคมนี้ค่ะ
หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ปูเป้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ